สวัสดีครับลุงเนสนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่เกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมและสำหรับวันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่แล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับทางด้านของกิจกรรมใหม่ในวันนี้นะครับผมนี่เลยครับแพ็คจารชนผู้มั่งมีนั่นเองนะครับผมตั้งแต่วันที่สี่จนไปถึงวันที่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนั่นเองนะครับผมก็ สามารถนะครับผมใช้โทเค็นสากลในตู้นี้ได้ด้วยนะครับผมและวันนี้นะครับผมจะมาสุ่มชุดจารชนเซตนี้ให้น้องๆดูนั่นเองนะครับผมใครที่พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอที่หน้ากิจกรรมเลยดีกว่านะครับโอเคทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมนี่ ก็สำหรับ กิจกรรมนี้นะครับผมจะมาในรูปแบบของตู้สุ่มรังผึ้งนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวนะทำไมชุดจารชนมันมีสองสีวะคนดูมันมีสี สีทองแล้วมันเปลี่ยนแปลงเป็นสีขาวได้ด้วยอ่ะคนดู แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ สำหรับชุดจารชนนี้นะครับผมจารชนผู้มั่งมีก็ใช้โทเค็นแลกได้ด้วยนะครับผมสามเก้าเก้าโทเค็นนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมมาสุ่มเลยดีกว่านะครับผมห้า เจ็ดสิบห้าเพชรนะครับผมแต่ว่าผมมีตั๋วอยู่ด้วยนะครับผมมันก็เลยเหลือแค่เจ็ดสิบห้าเพชรนะครับสิบบวกหนึ่งครั้งไปกันเลยดีกว่านะครับ ปึ้งปึ้งปึ้งดูซิว่าผมจะออกบ้างหรือเปล่าจะมีอะไรการันตีมาให้ผมไหมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมน้องๆใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งให้ลุงเนสด้วยนะครับผมอ่ะตั๋วไม่มีแล้วนะครับผมตอนนี้ห้าร้อยเอ้ยร้อยห้าสิบ เออร้อยห้าสิบเพชรเต็มนะครับผมสิบบวกหนึ่งครั้ง เป็นสิบเอ็ดครั้งนะครับ ในตู้นี้นะครับผมมีโทเค็นสูงสุดหนึ่งร้อยโทเค็นนะครับผมรองลงมาก็สี่ สาม สองแล้วก็หนึ่ง นะครับผมแล้วก็จะมีชุดการันตีให้เราด้วยนะครับผมอันนี้คืออะไร กล่องสิ้นใจนะครับผมหรือว่ากล่อง อ่าเขาเรียกอะไรกล่องดวงใจเรานั่นแหละเออ เวลาตุยนะครับผมมันก็จะเป็นกล่องนี้ขึ้นมา ไปกันต่อนะครับ ร้อยห้าสิบ เอ้ยผมได้ร้อย ผมได้ร้อยโทเค็นครับคนดู นี่ร้อยโทเค็นผมมาแล้ว ร้อยโทเค็นผมมาแล้วคนดูคนดูนะครับใครที่สุ่มแล้วนะครับผมน้องๆคนไหนที่สุ่มแล้วใช้ไปกี่เพชรเสียไปเท่าไหร่นะครับผมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมได้ชุดกันอ่าชุดไหนกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ได้การันตีบ้างหรือเปล่าก็คอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเผื่อว่าเพื่อนๆจะมาดูนะครับผมว่าเราแบบสุ่มอะไรได้กันไปบ้างนะครับผมเฮ้ยคนนั้นเสียเท่านี้ได้การันตีชุดนี้ชุดนั้นอะไรก็ว่าไปนะครับ เม้นๆกันเยอะๆนะครับผมเผื่อมาแชร์ๆกันเอ้าได้อีกร้อยโทเค็นแล้วนะครับผมคุณดู ตอนนี้ผมมีอยู่สามร้อยหกโทเค็นนะครับผมก็ขาดอีกประมาณ เก้าสิบสามประมาณนี้ แต่ถ้าถ้าเกิดว่าได้อีกหนึ่งร้อยโทเค็นก็คือจบเลยนะครับผมผมผมแลกเลยแล้วกันแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ ก็สุ่มต่อ นะฮะ ตึงตึงตึงโอ้ย โอ้ ส่วนใหญ่มันก็จะออกแต่สองกับหนึ่งนะครับผมสามสี่นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ของผมก็คุ้มอยู่ผมว่านะ ออกมาร้อยโทเค็นก็โอเคอยู่นะครับ ร้อยโทเค็นสองครั้ง โอ้โห แต่ว่า มันจะไม่คุ้มตรงที่ว่าผมไม่ได้การันตีอะไรเลยนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ สุ่มให้น้องๆดูนะครับ ว่าผมไปเสียกี่ เออเสียกี่เพชรนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม ติดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ก็ ในตู้นี้ผมมีชุดแค่ชุดเดียวนะ ก็คือชุดสีฟ้านะครับ สีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ชุดสีเอ่อสีเขียวสีม่วงผมยังไม่มีนะครับ อ่ะ ลองดูอีกครั้งหนึ่ง มาไหมฮะ จบจบไปนะครับผม สามเก้าเก้าไป ถึงไหม อ่า ตอนนี้โทเค็นผมมีรวมทั้งสิ้นนะครับผม สี่ร้อยห้า โทเค็นนะครับผมก็ คงต้อง นะครับ แลกเปลี่ยนเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับเซตนี้นะครับผมแพ็คจรชนผู้มั่งมีนะครับ ก็ ผมได้หมายเลขที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ตี้สุดยอดไปเลย ตึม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  เหมือนเพลงไมเคิลเลย <laughs> นี่ นี่ โคตรเท่ โคตรเท่ได้มาแล้วนะครับ ดู นี่ อันนี้ก็ ถ้าไปอ๋อผมนึกว่ามันเป็นสีทองอย่างเดียวนะครับ ในนี้มันก็ ในนี้มันก็เป็นในนี้ด้วยนะ มันสลับสีขาวได้ด้วยนะครับ อ่า นี่ครับ ประมาณนี้เลย คนดู นี่ โอเคไหมแบบนี้ ผมได้ที่เท่าไหร่หนึ่งหมื่นหกพันศูนย์เก้าสองแล้ว ประมาณนี้ โอเค ก็ ออกไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าชุดมันจะ เป็นไงกันบ้างนะครับ อ่า ผมมีการ์ดด้วยอาใส่เลยแล้วกันนะครับ การ์ดนี้ไปดูตรงไหนผมก็ไม่รู้นะ นี่ เป็นไง ฟึบ สีขาวสวยเลยสีทองผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมผมบดไปก็ประมาณ สองพัน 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 กว่าเพชรนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมน้องๆคนไหนที่สุ่มแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ